มีงบ 3,500 บาท อยากได้รองเท้าวิ่ง super shoes ไปคู่ไหนดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะนำรองเท้าวิ่ง super shoes สัญชาติจีนนะครับ2แบรนด์ 2 รุ่น มาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมวยถูกคู่ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าราคาใกล้เคียงกันออกมาในช่วงที่ไล่เลี่ยกันก็ได้นะครับ แล้วก็สำคัญเลยก็คือเรื่องราคานั่นแหละที่มันอยู่ใน range ใกล้เคียงกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Anta C202 G9 นะครับโอ้โห สีขาวสว่างเกินC202 G9 และ 361 degrees Furious Future 2.0 นั่นเองนะครับสองคู่นี้ เรียกได้ว่าไม่เหมือนกันเลยนะ ต้องบอกกันเลยว่า character ของ 2 รุ่นนี้ไปกันคนละทิศคนละทางเลยนะครับ เพราะนั้นมันก็ต้องเลือกได้คู่เดียวแน่นอน บอกเลยว่ารองเท้า 2 คู่เนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองชมได้จากคลิปนี้เลยนะครับไหนๆแล้วก็คือพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยก็ได้นะครับ เรื่องราคาเนี่ยผมจำราคาป้ายที่มันขายกันจริงๆไม่ได้น่าจะประมาณแบบ 5,000 มั้งเนาะแต่ในช่วง Payday ช่วง 15 mid month หรือว่าช่วงเลขเบิ้ล6677 เนี่ยราคาซื้อได้น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆ เท่าๆกันเลย 3,300 3,000 ไม่เกิน 3,500 พูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีงบในกระเป๋าในบัญชีอยู่ 3,500 บาทเนี่ยคุณสามารถเป็นเจ้าของรองเท้าวิ่งของ 2 คู่นี้ได้เลยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวไปเปรียบเทียบมวยคู่นี้ให้ฟังกันนะครับ เริ่มจากตัว upper นะครับ upper ถ้าตัว FF2 นะครับ Furious Future 2.0 เนี่ยเรียก FF2 แล้วกันนะ FF2 จะเป็นลักษณะแบบเป็นเหมือนพลาสติกเลยอ่ะเป็นพลาสติกแบบเต็นๆนะครับเต็นๆเนาะเป็นพลาสติกเต็นๆแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะแบบเนี้ยผมชอบด้วยนะครับก็คือโปร่งแสงระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็มีความกว้างของตัว toe box ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในขนาดที่พอดีเลยนะครับใส่ค่อนข้างสบายถ้าพูดถึงความกว้างนะแล้วก็การระบายอากาศเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับขณะที่ตัว Anta G9 จะเป็นเฉียงไฟเบอร์นะครับจะเป็นลักษณะเป็นตะข่าย mesh นะครับซึ่ง วัสดุเนี่ยเมื่อเทียบแล้วเนี่ย ข้อนี้ผมแอบรู้สึกผมชอบ 361 มากกว่านะ 361 เนี่ยมันจะคล้ายๆกับupper ของตัว Metaspeed Plus นะครับพวก Sky Plus 8 Plus เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้เป็นลักษณะแบบผ้าใบเต็นท์ๆนะครับเป็นเต็นท์ๆแต่ว่าระบายอากาศได้ดีนะครับขณะที่เฉียงไฟเบอร์ของ Anta เนี่ยจะเป็นรูพุนๆโปร่งๆนะครับเทียบเรื่องการระบายอากาศแล้วเนี่ยคือผมชอบวัสดุของ361 FF20 จริงๆนะครับแต่การระบายอากาศเนี่ยข้อนี้ผมยกให้ Anta ระบายอากาศได้ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามองไปใกล้ๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวช่องรูนะครับของรูตะข่าย upper เนี่ยตัว Anta จะกว้างกว่านั่นเองนะครับขณะที่ตัวลิ้นรองเท้า เหมือนกันเลยนะครับคำว่าเหมือนกันคือลักษณะจะเป็นการใส่แบบเป็นยางยืดเป็นแบบ sock-alike นะครับตัวของ Furious Future เนี่ยจะเป็นยางยืดยาวเลยทั้งแผ่นนี้เลยนะครับเป็นยางยืดให้ยืดแล้วก็สวมเข้าไปนะครับขณะที่ตัว G9 นะครับ G9 ก็จะเป็นลักษณะตัวยางยืดที่มีความบางกว่านะจะมีความบางกว่าถ้าดูวัสดุเนี่ยข้อนี้ผมว่า FF2 นะครับ361ทำได้ดีกว่านะตัววัสดุของตัว ANTA ก็ดีครับแต่เวลาใส่อาจจะต้องบ่อยๆเนี่ยถอดใส่บ่อยๆอาจจะต้องระวังคลายเชือกจริงๆก็ทุกรองเท้าทุกรุ่นนั่นแหละแต่ดูแล้วเนี่ยผมว่า ANTA มันจะดูบางกว่านิดนึงนะในมุมผมนะครับส่วนตัวเชือกรองเท้านะครับทั้ง2รุ่นนี้ให้มาค่อนข้างยาวเหมือนกันนะเนาะแล้วก็ ตัว Furious Future เนี่ยมันจะมีรูสุดท้ายที่เราจะเอาไว้ใช้ทำ Runner Loop ก็ได้นะครับแต่ขณะที่ตัว ANTA เนี่ยไม่มีนะครับเชือกของ ANTA จะเป็นเส้นเล็กๆบางๆกว่านะครับตัวเชือกของตัว361จะหนากว่านะครับขณะที่ตัว Heel Counter ก็ ถ้าเทียบแล้วเนี่ย ANTA จะเป็นโครงที่เป็นโครงมีความแข็งกว่านะครับมีความแข็งกว่าแต่ว่าบางกว่างงไหมตัวเนี้ยของ FF2 นะครับมันจะแบบยุบตัวบีบได้นะครับมันยังอ่อนตัวนิดนึงเพราะว่าเป็นโครงแค่ตรงด้านหลังนะครับแต่ตัว ANTA เนี่ยจะขึ้นเป็นโครงอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามีความบางกว่าแล้วก็ฟองน้ำของ FF2 เนี่ยจะบุได้หนากว่านะครับขณะที่การใส่ล็อกกระชับข้อเท้าเนี่ยตัวทั้ง2คู่นี้นะครับทำได้ดีเท่าๆกันนะครับข้อได้เปรียบของตัว361ก็คือมันจะมี pull tab ด้วยนะครับเพราะว่ารองเท้าทั้ง2รุ่นเนี่ยลักษณะจะเป็น sock-alike ที่เป็นแบบเหมือนถุงเท้าสวมใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตัว pull tab ก็จะช่วยดึงคล้องได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมของสเปคด้านบนนะครับถ้าถามว่ารวมๆแล้วผมชอบอันไหนนะ ผมชอบ FF20 มากกว่านะครับเพราะว่ามันดูวัสดุมันดูดีกว่าในมุมผมนะแล้วก็ดูแบบดูน่าจะทนทานนะครับแล้วก็ขณะที่ข้อได้เปรียบของ ANTA ก็คือระบายอากาศได้ดีกว่านะโปร่งโล่งสบายกว่าแต่ขณะที่ความสวยเนี่ยลองดูแล้วกัน คนละแบบอะแต่สวยทั้งคู่นะ ความสวยความโดดเด่นผมยกให้ ANTA เด่นกว่านิดนึงแล้วกัน มาถึงโฟม midsole นะครับหรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับเจ้าตัว 361 FF 2.0 เนี่ยจะใช้เป็นโฟม CQT Extreme นะครับลักษณะ character ก็คือจะมีความนุ่มแน่นเด้งนะครับนุ่มเลยอะนุ่มแน่นเด้งนะครับขณะที่โฟมNitro 8 Pro ของ ANTA เนี่ยแน่นเลยแน่นที่ผมเรียกว่าระดับเขียงยางนะครับโดยมุมส่วนตัวผมนะระดับแบบแน่นจัดๆเลยแน่นแบบตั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 บไม่แทบไม่มีอาการยุบเลยนะครับเพราะฉะนั้นโฟม2รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งเนี่ยมันก็ทำให้ character ก็ไปในคนละทางกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัว FF2 นะครับ 361 เนี่ยจะเป็นสไตล์นุ่มเด้งครับ กดแล้วก็เด้งไป สังเกตว่าดีไซน์เนี่ยตรงตัวด้านหน้าครับ ช่วงด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าเนี่ยมันจะทำเป็นป่องๆอ้วนๆนะครับ มีลูกศรชี้ด้วยนะ เหมือนเป็นจุดที่เอาไว้ลงเท้านะครับ แล้วก็สังเกตว่าตรงกลางเนี่ยจะเจาะเป็นรูนะครับ เป็นรูให้มันมีแบบจุดที่มันขยับจุดที่มันยุบตัวเพื่อส่งแรงเพื่อเด้งไปด้วยนะครับ เพราะนั้นดีไซน์คู่นี้ชัดเจนครับว่าออกแบบมาเพื่อการกดกระทืบเท้าแล้วก็เด้งไปข้างหน้านะครับ หรือว่าเป็นการเพิ่มช่วงระยะก้าวนั่นเองนะแทรกกลางด้วยแผ่นคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญคือใน 361 เนี่ยแผ่นคาร์บอนมันจะเป็นปีกขึ้นมานะครับ เป็นปีกขึ้นมาพยุงตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะนั้น feeling คือนุ่มเด้งนะครับ ขณะที่ Nitro 8 Pro คือกลิ้งไหล ตึบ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 ชัดเจนเลยนะครับ มีแผ่นคาร์บอนแทรกกลางอยู่เช่นเดียวกันนะครับ แต่สังเกตว่า ตัวเนี้ยคือจะเจาะรูให้เพิ่มจุดยุบใช่ไหมครับ แล้วก็มีการคว้านโฟมไว้ด้วยนะครับ แต่ของตัว Anta G9 เนี่ยจะเรียบๆเลย ไม่มีการคว้านโฟมใดๆนะครับ เพราะนั้น feeling ของตัว Nitro 8 Pro นะครับ ตัวโฟมเนี่ยมันจะเป็นโฟมที่แน่นเลยแน่นจะเรียกว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าแข็งนะ แต่สำหรับผมคือมันจะแบบแค่เขียงเขียงเขียงยางอ่ะไม่ใช่ถึงกับเขียงไม้นะครับ แต่ character ที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็ได้จากตัวเนี้นะครับก็คือความกลิ้งไหล ไหลไปจนสุดปลายเท้าจริงๆครับ คือเราลงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันม้วนเท้าจนปลายเท้าจริงๆแล้วก็กลิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้น feeling character โฟมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ นุ่มเด้ง แน่น firm firm แบบ firm จัดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สไตล์แบบเพิ่มระยะก้าวนะครับ ตัวนี้สไตล์แบบกดแล้วม้วนขาไปเลยนะครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆ character 2คู่เนี่ยจะบอกว่ามันเหมือนแบบตัว Sky Plus Sky Paris อ่ะก็คือจะนุ่มเด้งเพิ่มระยะก้าวใช่ไหมครับ กับตัว Anta G9 ก็จะเป็นในแนวแบบ 8 plus 8 Paris นะครับที่ช่วยเพิ่ม cadence หรือว่ารอบขานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพูดให้เห็นภาพ 2 คู่เนี่ยเวลาวิ่งไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้นุ่มเด้งตัวนี้แน่น firm นั่นเองนะครับ ขณะที่น้ำหนัก อันนี้ผมไม่บอกว่าคู่ไหนดีกว่านะ แล้วแต่คนจะชอบ ถ้าใครควงขามันๆสับขาเร็วๆ ไม่แช่เท้าเนี่ย ใช้วิธีแตะไปแตะไปเนี่ย Anta G9 คือที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้คือกลิ้งที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมานะครับ แต่ถ้าใครชอบสไตล์แบบกดนุ่มเด้งเนี่ย ก็จะชอบ FF2 มากกว่า ทีนี้เรื่องน้ำหนัก 2 คู่นี้ไซส์เดียวกันก็คือ 9 US 27 เซนนะครับ เจ้าตัว 361 นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 217 กรัม 217 กรัมก็จะอยู่ใกล้เคียงสักประมาณพวก Adios Pro 3 ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็กลางๆแล้วกัน เดี๋ยวนี้ super shoe เน้นแข่งกันเบาเนอะขณะที่ตัว Anta G9 เนี่ย 173 กรัมครับAnta G9 173 กรัม 361 217 กรัม น้ำหนักต่างกันประมาณ 40 กว่ากรัมครับ เพราะนั้นนี่คือจุดแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ชัดเจนมากๆ ANTA ทำได้ดีกว่านะครับ แต่ทำได้ดีกว่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ดีกว่าในเรื่องน้ำหนักเบากว่า แต่ไม่ใช่ว่าน้ำหนักเบากว่าและจะดีกว่าไปทั้งหมดเสมอไปถูกไหมครับ ถามผมว่าชอบน้ำหนักแบบไหน ผมเป็นคนชอบน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมก็เลยคิดว่า ANTA G9 เนี่ยมันจะยกติดเท้ามากกว่านะครับ ขณะที่ 217 เนี่ย มันก็ไม่ได้ว่าหนักนะ มันก็ถือว่าเบาแล้วนึกออกไหมครับ แต่ทีนี้เวลาวิ่งนะครับ มันจะมีผลที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าข้อไหนดีกว่า แล้วแต่คนมองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปน้ำหนักเบาก็ไม่ใช่ว่าดีกว่าเสมอไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเรื่อง feeling ความรู้สึกแล้วกัน พื้นรองเท้า อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าการยึดเกาะผมว่าทำได้ดีพอๆกันนะครับ ในความทนทานต่อการขูดขีดเสียดสีเนี่ยผมว่าก็เนื้อยางของทั้ง ANTA แล้วก็ 361 ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ ANTA เนี่ยเอ้ยโทษครับแต่ 361 เนี่ยข้อที่เด่นกว่าก็คือเนื้อยางมันจะมีความหนากว่า มันก็แลกกับน้ำหนักที่มากกว่าใช่ไหมครับ แต่พอเนื้อยางหนากว่าเนี่ยผมเลยคิดว่าในเรื่องความทนทานก็น่าจะทำได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าจุดเด่นเนี่ยของตัว ANTA G9 มันพยายามลดน้ำหนักลงมาให้มากที่สุดครับ ตัวยางเนี่ยเขาเขียนไว้ที่ส้นด้วยซ้ำครับว่าความหนาของยางพื้นเนี่ยมี ความหนาอยู่ที่ 0.5 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นบางมากๆนะ ถ้าเทียบแล้วผมก็เลยคิดว่า ถ้าเน้นเบาเนี่ยมันก็ต้องไปที่ G9 ครับ แต่ถ้าเรื่องความทนทานการเกาะถนนการใช้งานนานๆเนี่ย 361 ก็จะทำได้ดีกว่านั่นเอง นี่ก็จะเป็นสเปคภาพรวมนะครับของรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้ เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกกันบ้างครับว่ารู้สึกใช้แล้วแตกต่างกันยังไงบ้างครับ มาถึงความรู้สึกของการใช้งานนะครับ เริ่มจากความมั่นคงก่อนนะครับ ความมั่นคงสำหรับการวางเท้าสำหรับคนเท้าล้มโดยเฉพาะด้วยนะ เพราะผมเป็นคนเท้าล้มนะ หรือถ้าคนทั่วไปก็ได้ ผมคิดว่า 361 วางเท้าได้นิ่งกว่าครับ วางเท้าได้เรียกได้ว่าจะนิ่งกว่าไหมต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันมีอาการบิดน้อยกว่าชัดเจนนะครับ ขณะที่ ANTA เนี่ยเวลาคนเท้าล้มอย่างผมเนี่ยวางลงไปเนี่ยโดยเฉพาะเดินหรือว่าวิ่งช้าๆเนี่ยมันมีอาการบิดล้มในแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเรื่องการบิดเท้าเข้าในแล้วเนี่ยตัว 361 มั่นคงกว่าครับทำได้ดีกว่านะครับ แต่ของตัวโฟม ANTA G9 เนี่ยมันด้วยความที่มัน firm แข็งเนี่ยมันเลยไม่มีอาการยุบยวบยาบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่ามันก็แตกต่างกันไป แต่ถ้าถามว่าคนเท้าล้มคู่ไหนเหมาะกว่า หรือว่าวิ่งได้ง่ายสบายเท้าสบายข้อเท้ามากกว่าเนี่ยยกให้ 361 ครับ มาในย่านการวิ่งช้าๆนะครับ วิ่งช้าๆเนี่ยผมคิดว่า มันอยู่ที่คนชอบเนาะแต่จะบอกว่าถ้าวิ่งช้าๆช้าของผมนี่คือ pace 7 7ครึ่ง8อย่างเงี้ย7 8 9อย่างเงี้ยครับ ตัวของตัว Future เนี่ยมันยังมีความนุ่มแล้วก็ละมุนเท้าในการแบบไปได้เรื่อยๆ ไปได้นิ่มๆมากกว่านะครับ ขณะที่ถ้าวิ่งช้าๆโดย ANTA G9 เนี่ยมันไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมพูดเสมอวิ่ง pace 7 pace 8 pace 9ด้วย ANTA G9 เนี่ย ไปซื้อยี่ห้ออื่นดีกว่า ไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่ามันแข็งมันกระด้างมันสถานมันแห้งๆครับไม่มีประโยชน์จากรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ ขณะที่ตัว FF2 นะครับ 361 FF 2.0 เนี่ยยังพอไปได้ เพราะว่ามันยังมีความนุ่มมีความยุบให้รู้สึกว่าสบายเท้าขึ้นมานิดหนึ่งบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งช้าๆจริงๆ คนที่อยากได้ 2 คู่นี้เราไปวิ่งช้าเนี่ยผมว่า 361 ก็จะทำได้ดีกว่านะครับ ขณะที่เร็วขึ้นมาในย่าน pace ที่ผมวิ่งทั่วๆไป หรือว่าวิ่งแบบแข่งแล้วกัน วิ่งลงรายการเนี่ย pace 6ครึ่งไม่เกิน 7 นะครับ pace 6 6ครึ่ง7เนี่ยมันก็จะเป็นคนละแบบกัน ในข้อนี้ผมก็ยังคิดว่า 361 ทำได้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะเริ่มเห็นผลในการแบบถ้าเรามีแรงเหยียบนะครับ มันยังมีความนุ่มให้รู้สึกสบายแล้วก็ยุบตัว พอยุบปุ๊บเนี่ยเจ้าโฟม CQT Extreme เนี่ยมันเด้งเลยครับ มันเด้งถึงจะยังเด้งไม่มากนะครับผมมีความรู้สึกว่า pace 6ครึ่งเนี่ยโฟมมันยังเด้งไม่มาก เพราะว่ามันยังไม่ได้มีแรงพอกระทืบพอที่จะยุบแล้วก็ได้พลังงานเต็มที่จากโฟมตัวเนี้ยแต่มันก็ยังเป็น feeling ที่รู้สึกว่าวิ่งสบาย วิ่งแล้วก็นิ่งนะครับ ขณะที่ตัวนี้ มันเป็น feel ที่แบบลงแล้วม้วนนะครับ ลงแล้วม้วนนะครับ เพราะฉะนั้นวิ่ง6ครึ่งเนี่ย ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า 361 จะหนืดกว่านิดนึง ยังหนืดกว่าเป็นไง คือถึงแม้มันจะนุ่มเด้งครับ แต่ถ้าวิ่งอยู่ที่ประมาณ pace 6ครึ่ง6 4 5เนี่ย มันมีการยุบนุ่มเด้งก็จริง แต่ว่ามันยังรู้สึกว่าหน่วงหน่วงหนืดหนืดนิดนึงในมุมผมนะ แต่คู่เนี่ย พยายามออกแรงที่6 6ครึ่งใช่ไหมครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นรองเท้าที่ตบและกลิ้งผลักไปเนี่ย เพราะนั้นมันเลยรู้สึกว่ามันเสียแรงน้อยกว่า ในมุมผมนะ มันรู้สึกว่ามันใช้แรงน้อยกว่า เสียแรงน้อยกว่า เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรับแรงสะท้านสะเทือนจากโฟม firm โฟมที่มัน firm ขนาดนี้ให้ได้เท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นก็แล้วแต่ถ้าอยากได้สบายๆตัวนี้ แต่จะรู้สึกว่าเสียแรงกว่านิดหน่อย แล้วก็หนืดกว่าเล็กน้อยนะครับ ขณะที่ Anta G9 เนี่ยมันจะควงขาได้มัน แล้วก็วิ่งได้แบบไม่เสียแรงแค่สะเทือนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาย่านความเร็วที่เหมาะสมของทั้ง 2 คู่นี้เลยนะครับ ผมคิดว่าต้องมีเลข 5 ให้เห็น pace 5ครับ pace 5 30 pace 5 หรือเร็วกว่านั้นเนี่ยทีเนี้ยประสิทธิภาพของ 2 รองเท้าคู่เนี่ยจะถูกส่งออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วทั้งคู่เลยนะครับ ตัว 361 ก่อนเหมือนเดิม 361 เนี่ยพอวิ่ง pace ที่แบบ 6 ก็ได้ 6 ต้นๆ หรือว่าเร็วกว่านั้นนะครับ เลข 5 5 ครึ่ง 5 4 5 หรือว่า 5 ต้นๆ เนี่ย ตัวเนี้ย จะรับรู้ถึงแรงเด้งจากโฟมได้ชัดเจนเลย ชัดเจนจริงๆครับ พอวิ่ง pace แบบมีเลข 5 นะ ตัวเนี้ยกดแล้วแบบเด้งออกไปเลยอ่ะกดแล้วเด้งออกไปแบบ วิ่งสนุกเลย บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าวิ่งเร็วขึ้นมานะ เวลากระทืบเนี่ยกระทืบลงตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าลงมาตรงเนี้ยไม่ใช่ปลายจ๋านะครับ ลงแถวๆตรงนี้นะ ตรงที่โฟมมันป่องๆเนี่ย โอ้โห มันพุ่งไปแบบจิงโจ้เลยอ่ะ คือเด้งแบบปึ๊ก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 แล้วก็แบบ นิ่งด้วย ต้องบอกว่ามันเป็นทรงที่นิ่งด้วยนะครับแล้วเราไม่ต้องแบบเทหน้าหรือว่าแบบเอนตัว lean ตัวไปข้างหน้ามากนะครับตัวนี้มันสามารถแบบพุ่งไปได้อย่างดีเลยนะเป็น feel แบบนุ่มแน่นเด้งนะครับวิ่งเร็วขึ้นมันก็แน่นขึ้นแต่แน่นอนพอแน่นขึ้นปุ๊บเนี่ยแสดงว่าแรงกระทืบเท้าเราเยอะขึ้นครับพอแน่นขึ้นมันก็ยิ่งเด้งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นยิ่งเร็วขึ้นตัวนี้ยิ่งแน่นขึ้นแต่ว่ายิ่งพุ่งส่งไปมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นเดียวกัน Anta G9 พอควงขาเร็ววิ่งใน pace 5เนี่ยอยากจะบอกว่า ผมมีความรู้สึกว่ามันใช้แรงน้อยกว่าตัวนี้อยู่ดีนะครับเหมือน361เนี่ยมันจะต้องกระทืบเท้าจัดๆนะครับมันถึงจะแบบพุ่งไปแรงๆนะครับต้องมีแรงกล้ามเนื้อที่จะกระทืบไปแต่ตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าสูญเสียแรงน้อยเพราะอะไรครับเพราะ1คือรองเท้ามันน้ำหนักเบานะครับ2คือโฟมมันกลิ้งจัดนะรองเท้ารูปทรงเนี่ยมันกลิ้งจัดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งเร็วๆ pace 5หรือ pace เร็วกว่านั้น pace 4ครึ่งอย่างเงี้ยตัว Anta G9 มันควงขาได้มันมากแล้วมันรู้สึกไม่เสียแรงนะครับมันรู้สึกไม่สูญเสียแรงนะครับขณะที่ตัว361เนี่ยมันเด้งแรงก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าแข็งแรงไม่พอเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่าเมื่อร่อยๆแล้วขาหมดแล้วเนี่ยขาหมดแรงแล้วเนี่ยมันจะหมดแรงกระทืบด้วยนั่นเองนะครับแต่ตัวเนี้ยเหมือนว่ามันออกแรงน้อยกว่ามันควงขาได้มันกว่ายิ่งเวลาเร่ง speed หรือว่าเร่งความเร็วนะผมมีความรู้สึกว่าการวิ่งแบบคนที่วิ่งแบบผมนะคนที่วิ่งช้าๆวิ่งไม่เร็วแต่ว่าต้องการจะลองหวดความเร็วเนี่ยผมรู้สึกว่า Anta G9 มันจะไปได้เร็วกว่ามันจะขึ้นความเร็วเรียกได้ว่าเหมือน torque มันเยอะกว่าครับมันจะแบบอัตราเร่งมันจะเร็วกว่าไปได้ความเร็วได้ที่ดีกว่าพูดง่ายๆว่า สมมติวิ่งอยู่ pace 5ครึ่งและอยากจะไปวิ่ง pace 3ปลายๆเนี่ยผมว่าตัว G9 เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่านั่นเองนะครับฟังทั้งหมดนี้แล้วเหมือนผมจะชอบ G9 มากกว่าใช่ไหม <laughs> แต่จริงๆผมรู้สึกเลยว่ามันดีนะมันดีมันเบามันซิ่งมันมันสับสนุกนะครับแต่ มันสะเทือนไงมันไม่ใช่โฟมที่ผมชอบอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามแล้วจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่า361มันจะต้องออกแรงมากกว่ามันจะต้องยุบมากกว่ามันจะต้องมีแรงกระทืบเท้ามากกว่าแต่ character ของโฟมเนี่ยความนุ่มของมันเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าผมชอบ character นะเป็นคนที่ติดโฟมนุ่มเด้งมากกว่านะครับผมก็เลยคิดว่าภาพรวมจริงๆในการใช้งานโดยการวิ่งแบบคนแบบผมเนี่ยวิ่งไม่ได้เร็วมากเนี่ยผมรู้สึกว่าผม happy กับ 361 Furious Future 2.0 มากกว่านะครับแต่บอกเลยว่า Anta G9 เนี่ยซิ่งกว่าเร็วกว่าหวดได้มันกว่านั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นข้อสรุปนะของรองเท้าทั้งสองคู่นี้ก็เลือกแล้วกันนะครับว่าคุณชอบแบบไหนถ้าถามผมเนี่ยภาพรวมนะวิ่งช้าวิ่งเร็วหรือว่าเร็วจัดๆเนี่ยผมคิดว่าตัว FF 2.0 เนี่ยมันวิ่งได้กว้างกว่าสำหรับคนที่วิ่งช้าๆนะครับมันวิ่งได้หลากหลายยาวกว่า ขณะที่ Anta G9 เนี่ยถ้าคนที่วิ่งช้าๆนะครับรองเท้าคู่นี้อาจจะเหมาะกับ session ที่เป็น interval ลง court 400 court 800 court 1,000ที่ต้องวิ่งความเร็วสมมุติสัก 4 430 อะไรเงี้ยครับ 4 4 5 เนี่ยผมบอกเลยว่า Anta G9 ทำได้ดี กว่า 361 Furious Future 2.0 สำหรับคนที่วิ่งช้าๆนะเพราะรู้สึกว่าตัวนี้ใช้แรงน้อยแล้วมันหวดเร็วกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้าเลือกคู่เดียว <laughs> มีหลายท่าเหลือเกินถ้าเลือกคู่เดียวผมรู้สึกว่าผม happy กับ 361 Furious Future 2.0 มากกว่านั่นเองนะครับนะแต่ก็นะ2คู่ 6,000 กว่าบาท เนาะ2คู่ 6,000 กว่าบาทยังไม่เท่า super shoe คู่เดียวของแบรนด์นอกๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีไว้2คู่ก็ไม่ผิด นี่คือเป็นข้อดีของรองเท้าจีนเลยนะครับ แทนที่จะไปซื้อรองเท้าแบรนด์นะครับก็มาซื้อรองเท้าจีน2คู่2สไตล์ได้2รุ่นเลยนั่นเองนะนี่ก็เป็นบทสรุปของความแตกต่างรองเท้า super shoe ในงบราคา 3,500 บาทนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ